พี่นพคะนี่ก็ใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว มีวันหยุดต่อเนื่องติดกันตั้งหลายวัน พี่นพมีโปรแกรมไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน้องบิวพี่น็อปเองเนี่ยก็วางแผนไว้อยู่หลายที่เหมือนกันแต่กลัวว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีเวลาว่างที่จะเดินทางไปครับแต่น้องบิวจะไปที่ไหนล่ะครับ
หนูก็อยากจะไปหาที่ทำบุญช่วงสงกรานต์ค่ะ ว่าแต่ประเพณีสงกรานต์เนี่ยมีเฉพาะที่เมืองไทยเราหรือเปล่าคะพี่นพ
ไม่ใช่ครับน้องบิวจริงๆแล้วนะครับเป็นประเพณีที่เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ซึ่งมีอยู่ในหลายประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ลาวกัมพูชาเมียนมาเวียดนามมณฑลยูนนานของจีนศรีลังกาและก็ทางประเทศอินเดียครับซึ่งเท่าที่พี่น็อปทราบมาก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียซึ่งก็คือเทศกาลโฮลี่นั่นเองครับ
จริงด้วยค่ะพี่นพหนูจำได้ว่าครั้งหนึ่งหนูและพี่คุณนิติเนี่ยเคยไปร่วมงานเทศกาลโฮลี่ที่จัดขึ้นอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเทศกาลเนี้ยเขาจะใช้สีมาสาดกัน
ใช่แล้วครับน้องบิวเทศกาลโฮลี่หรือเทศกาลแห่งสีสันที่ถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญของชาวฮินดูเทศกาลนี้จัดเป็นประจำทุกปีปีละ2วันในช่วงเดือนมีนาคม คำว่าโฮลี่น้องบิวทราบไหมครับหมายถึงอะไร
ทราบค่ะหมายถึงเป็นการสิ้นสุดปีเก่า ซึ่งก็คือเป็นการสิ้นสุดฤดูหนาว และเป็นการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ใช่แล้วครับน้องบิวพออากาศเปลี่ยนจากหนาวมาเป็นร้อนนะครับร่างกายของเราก็จะปรับตัวไม่ทันจึงทำให้เป็นไข้หวัดกันได้ง่ายครับดังนั้นจึงมีการใช้ฝุ่นผงสีที่ทำมาจากพืชสมุนไพรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีครามสีเขียวมาโปรยใส่กันเสมือนเป็นธรรมชาติบำบัดเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายยังไงล่ะครับ
ต่อมาก็เลยกลายเป็นการนำน้ำมาสาดกันแทนใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับน้องบิวจะบอกว่าสงกรานต์คือการนำน้ำมาสาดกันนั้นก็ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ครับเพราะในอดีตผู้คนส่วนใหญ่จะใช้น้ำเป็นเสมือนตัวแทนในการมอบความชุ่มชื่นให้แก่กันอย่างการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่มีพิธีสรงน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลน้องบิวเห็นไหมครับว่าก็ใช้น้ำทั้งนั้นแหละครับแต่พอเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปประเพณีสงกรานต์ในปัจจุบันจึงเห็นภาพการสาดน้ำใส่กันเพื่อความสนุกสนานและคลายร้อนนั่นเองครับ
แล้วอย่างประเทศอื่นที่พี่นพพูดถึงเมื่อตอนแรกล่ะคะ เขามีการสาดน้ำแบบบ้านเราไหมคะ
เท่าที่พี่นพทราบมานะครับน้องบิวพี่นพได้เห็นภาพจากที่คุณพ่อได้เดินทางตระเวนไปตามประเทศต่างๆในช่วงเทศกาลนะครับก็เห็นว่ามีการสาดน้ำกันบ้างเหมือนกันครับแต่ที่เห็นอย่างชัดเจนเลยและก็คล้ายกับบ้านเราก็คือการสรงน้ำพระเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลนั่นเองครับ
อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ เท่าที่หนูจำได้ก็ประเทศอินเดีย
ใช่แล้วครับน้องบิวที่รัฐทมิฬนาฑูซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียที่นี่ผู้คนนับถือศาสนาฮินดูกันมากเลยนะครับดังนั้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ผู้คนที่นี่จึงอัญเชิญพระพิฆเนศมาสรงน้ำครับแต่จะใช้น้ำนมและน้ำขมิ้นในการเทอาบไปบนองค์พระพิฆเนศครับ
विष्णुं शशिवर्णं।
ผมอยู่ที่รัฐทมิฬนาฑูสาธารณรัฐแบบอินเดีย ซึ่งเป็นรัฐทางตอนใต้สุดนะครับ ของประเทศอินเดีย แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่สองท่านนะฮะ ทั้งสองท่านน่ะนับถือศาสนาฮินดูฮะ ซึ่งศาสนาฮินดูนั้นก็มีพระวิษณุ พระศิวะ พระพิฆเนศอะไรที่เป็นเทพเจ้าต่างๆ แบบเหล่านี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ช่างบังเอิญจริงๆนะครับว่าอินเดียเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 29 รัฐนะครับ ประกอบเป็น1สาธารณรัฐ แล้วก็มีอยู่รัฐเดียวก็คือที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้แหละครับ ก็คือรัฐทมิฬนาฑู วันขึ้นปีใหม่ ตรงกับประเทศไทยคือวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2551 เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราสองกลุ่มฮะก็เลยมาฉลองวันขึ้นปีใหม่ด้วยกัน เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ราชอาณาจักรไทยแล้วก็รัฐทมิฬนาฑูนั้น มีวันขึ้นปีใหม่เป็นวันเดียวกันครับ
ถ้าเป็นอย่างที่บ้านเราก็จะใช้น้ำผสมกับน้ำหอม รวมทั้งดอกไม้หอมต่างๆ แล้วถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราล่ะคะพี่นพ
ก็มีที่ประเทศกัมพูชาครับซึ่งตอนนั้นคุณพ่อของเรามีงานและตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลยนะครับเราจึงได้เห็นผู้คนในประเทศกัมพูชาอัญเชิญพระออกมาสรงน้ำรวมไปถึงถวายอาหารคาวหวานนานาชนิดนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเทศกาลสงกรานต์ในประเทศกัมพูชามีชื่อเรียกว่าโจรชนำทเมยครับซึ่งจัดงานกันถึง3วันครับน้องบิว
ไทยเราก็จัด3วันเหมือนกันนี่คะ วันแรกก็คือวันมหาสงกรานต์ วันต่อมาก็คือวันเนา ส่วนวันสุดท้ายก็คือวันเถลิงศก
ใช่แล้วครับน้องบิวส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อเรียกที่เหมือนกันนะครับแค่มีชื่อเรียกของวันที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศอย่างที่สปป.ลาวก็มีงาน3วันแต่จะเรียกวันแรกว่าวันสังขารล่วงชาวลาวก็จะมาทำความสะอาดบ้านเรือนวันที่2เรียกว่าวันเนาก็คือวันแห่งครอบครัวและวันสุดท้ายเรียกว่าวันสังขารขึ้นก็จะมีการบายสีสู่ขวัญกันนะครับ
ฟังพี่น็อปเล่าให้ฟังถึงเทศกาลสงกรานต์ในหลายๆประเทศ หนูชักอยากจะไปบ้างแล้วนะสิคะ โดยเฉพาะที่ประเทศเมียนมาเพราะหนูยังไม่เคยไปเลย
พี่น็อปเองก็เคยเดินทางไปที่เมียนมามาอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับน้องบิวแต่ไม่เคยไปตรงกับเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันครับเอาเป็นว่าถ้าพี่น็อปบอกน้องบิวว่าถ้าน้องบิวได้เดินทางไปที่ประเทศเมียนมาน้องบิวต้องชอบอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าที่นั่นมีวัดวาอารามรวมไปถึงเจดีย์ต่างๆนะครับอยู่อย่างมากมายครับ
ใช่เลยค่ะพี่น็อปแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ย่างกุ้งเมืองหลวงของเมียนมาหรือเปล่าคะอย่างเช่นเจดีย์ชเวดากองเจดีย์โบดาทาวน์นะคะ
พี่น็อปว่าน้องบิวจำผิดแล้วล่ะครับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาหรือประเทศพม่าที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับมีเมืองหลวงที่ชื่อว่ากรุงเนปิดอร์ครับส่วนเมืองหลวงเก่าก็ยังมีความสำคัญทางด้านของเศรษฐกิจนะครับน้องบิวมีชื่อว่านครย่างกุ้งครับ
จริงด้วยค่ะ หนูขอโทษนะคะที่เผลอเรียกติดปากไปหน่อย ที่เมียนมาเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธกันใช่ไหมคะ ถึงได้มีพุทธศาสนสถานอยู่มาก
ใช่แล้วครับน้องบิวเรียกได้ว่าเป็นดินแดนทางพระพุทธศาสนาก็ว่าได้นะครับด้วยความที่ประเทศเมียนมามีความหลากหลายทางด้านของเชื้อชาติมากถึง 67 เชื้อชาติ มีภาษาหลักและภาษาท้องถิ่นอีกมากถึง 242 ภาษา แต่ก็ใช้ศาสนาพุทธเนี่ยแหละครับเป็นศูนย์รวมจิตใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยผู้คนกว่า93%นับถือศาสนาพุทธรองลงมาก็เป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนาฮินดูครับน้องบิว
93%ก็เท่ากับชาวพุทธในประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวและถ้าเราย้อนไปดูในประวัติในการเข้ามาเผยแผ่ศาสนาพุทธของทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศเมียนมาก็มีช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ตั้งแต่ยังเป็นดินแดนสุวรรณภูมิอยู่ใช่ไหมคะพี่น็อปเพราะพื้นที่แห่งนี้ในอดีตเนี่ยถ้านับปัจจุบันเนี่ยก็กินพื้นที่ทั้งหมด7ประเทศก็คือเมียนมาไทยลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียแล้วก็ศรีลังกา
เก่งมากครับน้องบิวและพระพุทธศาสนานะครับได้เข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้เมื่อพุทธศักราช 236 ครับเมื่อครั้งที่พระเจ้าอโศกมหาราชกษัตริย์แห่งอินเดียในสมัยนั้นได้อุปถัมภ์การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 3 และก็ส่งสมณทูตไปในแถบประเทศต่างๆรวมทั้งหมด 9 สายด้วยกันนะครับและก็มี 1 สายที่มายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ครับ
หนูทราบมาว่าชาวพุทธในเมียนมานั้นค่อนข้างจะเคร่งครัดในศาสนามากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวผู้คนที่นี่นะครับจะเคร่งครัดในคำสอนของพระพุทธองค์เป็นอย่างมากครับมีความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมชอบรักษาศีลอย่างเวลาไปตามวัดต่างๆในเมียนมาก็จะเห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ชอบไปวัดทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิและถ้าช่วงที่เราเดินทางไปตรงกับวันสำคัญหรือเขาจัดงานบุญที่วัดกันอยู่แล้วก็เราก็จะเห็นภาพชาวบ้านต่างๆนะครับเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันทำอาหารบางก็เตรียมวัตถุดิบบางก็ปรุงรสอยู่หน้าเตาแถมผู้คนที่นี่นะครับยังมีน้ำใจและเป็นกันเองอย่างมากเลยล่ะครับน้องบิวเพราะอย่างเมื่อครั้งที่คุณพ่อของเราไปวัดแถวในเมืองพะอันรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาและพวกเขามีงานบุญอยู่พอดีพวกเขาก็เชื้อเชิญให้คุณพ่อของเราเข้าไปร่วมวงอาหารเย็นกับพวกเขาด้วยนะครับ
สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเนี่ยมีอยู่7รัฐ7เขตเลยใช่ไหมคะพี่น็อปและสถานที่ท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาเนี่ยก็มีอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับน้องบิว ประเทศเมียนมาแบ่งเขตการปกครองในระดับภูมิภาคออกเป็น 7 เขตสำหรับประชากรส่วนใหญ่ในกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมาและ 7 รัฐสำหรับประชากรส่วนใหญ่เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ และชาวเมียนมาส่วนใหญ่นะครับน้องบิวก็จะนิยมสร้างพระพุทธรูป สร้างพระเจดีย์สร้างวัด ซึ่งทั้งประเทศปัจจุบันนี้ก็มีวัดอยู่มากกว่า 45,000 วัด ส่วนพระภิกษุสามเณรทั้งประเทศก็มีมากกว่า 500,000 รูปครับ
โอ้โห เยอะจริงๆด้วยนะคะ อย่างนี้น่าจะมีรายได้ที่เข้าประเทศจากนักท่องเที่ยวจำนวนหลายพันล้านบาทเลยนะคะ
แน่นอนครับน้องบิวเกินพันล้านบาทอย่างแน่นอนครับ เพราะอย่างเมื่อปีที่แล้วพุทธศักราช 2557 ภาคการท่องเที่ยวของประเทศเมียนมาทำรายได้เข้าประเทศมากถึง 1,140 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 37,620 ล้านบาทนะครับ จากนักท่องเที่ยว 3.5 ล้านคนครับ
เฉพาะนักท่องเที่ยวในกลุ่มอาเซียนเราก็น่าจะเยอะนะคะ และจากประเทศไทยและกลุ่มประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง
จากสถิติจะเห็นได้ว่าในกลุ่มอาเซียนของเรานะครับจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเยือนในประเทศเมียนมามากถึง70%เรียกได้ว่าเกินครึ่งครับ ซึ่งก็คงเป็นเพราะว่ารัฐบาลเมียนมาได้ลงนามข้อตกลงยกเว้นวีซ่ากับบรูไน อินโดนีเซีย ลาว กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และก็เวียดนามนะครับ ส่วนประเทศที่เหลือไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ และไทยนั้น เห็นว่าอยู่ในระหว่างการเจรจาครับ
แล้วทุกวันนี้ถ้าคนไทยต้องการจะเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเมียนมาจะต้องเดินทางโดยเครื่องบินอย่างเดียวเหรอคะ
ไปได้ทั้งทางเครื่องบิน ทางรถยนต์ และทางเรือครับน้องบิว เพราะว่าประเทศไทยมีพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศเมียนมายาวถึง 2,400 กิโลเมตร กินพื้นที่ทั้งหมด 10 จังหวัดของประเทศไทยครับ แต่เรามีด่านพรมแดนถาวรระหว่างกันอยู่แค่ 5 แห่งครับ คือที่จังหวัดเชียงราย 2 แห่ง จังหวัดตาก 1 แห่ง จังหวัดระนอง 1 แห่ง และด่านล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปเมื่อปี 2556 คือด่านบ้านพุน้ำร้อน จังหวัดกาญจนบุรีอีก 1 แห่งนะครับ ซึ่งด่านพวกนี้เราสามารถขับรถข้ามแดนผ่านไปได้ จะมีข้อที่จังหวัดระนองนะครับ ที่จะต้องนั่งเรือข้ามไป
แล้วพี่นพเคยนั่งรถข้ามด่านพรมแดนพวกนี้บ้างไหมคะ
เคยสิครับน้องบิว ซึ่งตอนนั้นนะครับพี่น้องไปเยี่ยมชมเขตเศรษฐกิจพิเศษเมียวดี ซึ่งอยู่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ข้ามลำน้ำเมยด้วยสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาและใช้เส้นทางสายเมียวดีกอกาเร็กเข้าไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตร แต่ในสมัยนั้นถนนหนทางยังไม่ค่อยจะดีมากนักนะครับ มีหลุมมีบ่อเป็นจำนวนมาก
อย่างนี้การเดินทางก็ลำบากแย่นะสิคะ กว่าจะถึงแต่ละเมืองหมดแรงเที่ยวกันพอดี
ไม่หรอกครับน้องบิว ปัจจุบันนี้นะครับได้มีการปรับปรุงถนนสายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่พี่นพทราบก็เพราะว่าคุณอาสมศักดิ์บูรพาพิพัฒน์เจ้าของ GMS Rally มือหนึ่งด้านการจัดคาราวานของประเทศไทย และบริษัท Magnolia Lotus Tour ได้เชิญคุณพ่อของเราให้เป็นผู้บรรยายระหว่างทางที่รถวิ่งผ่านเมืองต่างๆของเมียนมาในโครงการคาราวานทะลุอาเซียน ซึ่งก็จะใช้เส้นทางเส้นนี้แหละครับน้องบิว ผ่านไปยังเมืองกอกาเร็ก เมืองพะอัน เมืองใจโท เมืองหงสาวดี นครย่างกุ้ง เมืองเมาะละแมง เมืองเมียวดี แล้วกลับเข้าไทยที่ด่านแม่สอดเหมือนเดิมครับ รวมระยะทางก็ประมาณ 1,300 กิโลเมตร ใช้เวลาทั้งหมด 6 วัน 6 คืน ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ในเดือนหน้านี้แหละครับน้องบิว
คาราวานทะลุอาเซียนเนี่ยหมายถึงจะเดินทางไปให้ครบทั้ง10ประเทศอาเซียนเลยหรือเปล่าคะพี่น็อป
ใช่ครับน้องบิว ทั้งคุณพ่อและคุณอาสมศักดิ์ต่างมุ่งหวังว่าจะให้คนไทยนะครับได้เดินทางไปครบทั้ง 10 ประเทศในอาเซียน และก็รวมไปถึงอาเซียนบวก 3 นั่นก็คือจีน เกาหลี และญี่ปุ่นครับ และก็รวมไปถึงอาเซียนบวก 6 ซึ่งก็จะมีออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอินเดียเข้ามาด้วยครับ
อ๋อมิน่าล่ะคะเดือนหน้าถึงได้มีโปรแกรมเดินทางไปเมียนมา
พี่น้องต้องบอกน้องบิวอย่างนี้นะครับว่าการเดินทางในลักษณะนี้ไม่ได้เน้นเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นการไปเปิดโลกทัศน์เปิดมุมมองใหม่ๆในประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มอาเซียนเพื่อสำรวจหาช่องทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้แหล่งใหม่นอกประเทศไทยและสำหรับเมียนมาเองนั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศใหม่ที่เพิ่งเปิดกว้างสู่สายตาคนทั่วโลกหลังจากปิดประเทศไปเสียนานเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเนื้อหอมอยู่เลยล่ะครับน้องบิว
จริงด้วยค่ะพี่น็อปหนูยังอยากไปเลยได้ไปเที่ยวตั้งหลายเมืองโดยเฉพาะที่เมืองใจโถที่มีพระธาตุอินแขวน
คือนักเดินทางส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวพุทธที่เข้าไปเยือนที่ประเทศเมียนมาจะต้องไม่พลาดเลยนะครับที่จะต้องไปกราบสักการะบูชาพระธาตุอินแขวนหรือพระธาตุเจดีย์ไจทิโยหนึ่งใน5มหาบูชาสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมียนมาแต่ผู้ที่ต้องการเดินทางขึ้นไปสักการะเจดีย์แห่งนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาสูงพอสมควรนะครับเพราะระยะทางขึ้นเขายาวกว่า 8.5 กิโลเมตรโดยที่ทางพม่าจัดรถกระบะไว้คอยบริการพร้อมคนขับที่ชำนาญแต่บางช่วงฤดูกาลนั้นนะครับรถก็ไม่สามารถขึ้นไปบนสุดปลายทางได้ก็จะต้องเดินทางเท้าหรือนั่งเสลี่ยงต่อไปอีกครับ
แต่ก็คุ้มค่าไม่ใช่เหรอคะกับความงดงามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหน้าผาอันน่าอัศจรรย์
แน่นอนครับน้องบิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดปีจอ ที่ถือได้ว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิด และอยากจะมีโอกาสสักครั้งได้ขึ้นมาไหว้พระธาตุแห่งนี้ พระธาตุอินแขวนนะครับน้องบิว มีลักษณะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ คล้ายศีรษะฤาษี ปิดทองไว้รอบๆองค์เจดีย์น้ำหนักประมาณ 5,000 ตัน มีความเชื่อมาตั้งแต่ครั้งโบราณว่า พระอินทร์ได้เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์นำพระธาตุมาวางไว้ที่ยอดผา เพื่อให้ผู้คนได้มาเคารพสักการะเจดีย์แห่งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตครับ
นี่ถ้าหนูได้ไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุอินแขวนที่เดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ แต่นี่เห็นว่าได้ไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมียนมาตั้งหลายที่ ทั้งในนครย่างกุ้ง เมืองหงสาวดี และเมืองเมาะละแหม่ง
พี่น้องเห็นด้วยกับน้องบิวนะครับ เพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมคาราวานในครั้งนี้ นอกเหนือจากจะได้เปิดโลกทัศน์และมุมมองใหม่ๆ ในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้ว ยังได้ทำบุญร่วมกันในเทศกาลวันสงกรานต์อีกด้วยครับ